สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่ในช่องและเพจ Ning อสังหาพะเยาค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะมาดูที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ พิกัดนะคะตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเคียนเหนือตำบลบ้านต๊ำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ แปลงนี้เนื้อที่กำลังดีเลยนะคะ หนึ่งไร่เก้าสิบแปด ตารางวาโฉนดครุฑแดงค่ะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านล่างนะคะ รั้วรอบขอบชิดล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพะเยาค่ะ ต้องบอกว่ารอบๆโซนนี้นะคะ ตอนนี้มีหน่วยงานราชการหลายๆหน่วยงานค่ะ ที่ย้ายมาตั้งโซนนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ไกลๆตรงโน้นนะคะ ก็เป็นเวียงพานโฮมค่ะ เป็นร้านขายวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างนะคะ แล้วฝั่งตรงข้ามเวียงพานโฮมก็จะเป็นด่านชั่งน้ำหนักจังหวัดพะเยาค่ะ โซนนี้นะคะ นอกจากจะมีศูนย์ราชการอย่างเช่นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพะเยาแล้วนะคะ ก็ยังมีกรมจัดหางานค่ะ สำนักงานอัยการนะคะ กรมบังคับคดีค่ะ หลายๆหน่วยงานนะคะ มาตั้งโซนนี้นะคะ ถ้าใครกำลังมองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะคะ เส้นพหลโยธินสักแปลงหนึ่งค่ะ ลองมาดูแปลงนี้นะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ จะตั้งอยู่ฝั่งขาเข้าจังหวัดเชียงรายนะคะ นี่เลยค่ะ รูปแปลงของเขานะคะ สี่เหลี่ยมสวยๆเลย แล้วด้านหน้านะคะ ก็จะมีบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ อยู่หนึ่งหลังค่ะ แปลงนี้นะคะ หน้ากว้างของที่ดินค่ะ จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เมตรนะคะ ลึกฝั่งหนึ่งจะอยู่ที่ หกสิบหก เมตรค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ที่ หกสิบเก้า เมตรนะคะ ส่วนด้านหลังกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เมตรค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนใหญ่สายหลักแบบนี้ล่ะค่ะ ใครอยากได้ไปทำร้านค้าประกอบกิจการนะคะ ทำตึกแถวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์นะคะ หรือว่าจะสร้างบ้านทำกิจการค่ะ แปลงนี้ได้เลยสวยๆนะคะ ถมดินอีกนิดนึงนะคะ ก็สวยแล้วนะคะ แปลงใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะทุกคน แล้วนี่นะคะ ทุกคนรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ถัดจากแปลงนี้ออกไปนะคะ ทุกคนก็มีโครงการบ้านจัดสรรนะคะ อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ทุกคนก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งโซนค่ะ ที่เจริญมากๆเลยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูภาพมุมสูง ทุกซอกทุกมุมนะคะ ให้เห็นกันแบบจะๆกันเลยนะคะว่ารอบๆบริเวณนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เผื่อว่าใครอยากได้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็แปลงนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ สามารถที่จะนัดแอดมิน ดูได้ทุกวันเลยนี่ทุกคนเป็นยังไงอ่ะมาดูนะคะภาพด้านล่างกันบ้างนี่ค่ะศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพะเยาค่ะก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะกับที่ดินแปลงนี้เลยเยื้องกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะสามารถที่จะเดินข้ามสะพานลอยตรงนี้ไปได้เลยแล้วนี่ค่ะหน้ากว้างก็ตั้งแต่มุมรั้วตรงนี้มาถึงตรงนี้ละค่ะ สามสิบเอ็ด เมตรนะจ๊ะทุกคนแล้วถ้าขับรถตรงไปฝั่งนี้ก็จะเข้าตัวเมืองพะเยานะคะกลับกันค่ะทุกคนถ้าขับรถไปตามทางนี้นะคะก็จะเข้าตัวเมืองเชียงรายหรือว่าไปจังหวัดเชียงรายนั่นเองนี่นะคะบริเวณด้านหน้าของที่ดินค่ะแปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองพะเยา เจ็ด กิโลเมตรค่ะแล้วก็ห่างจากท็อปพลาซ่าพะเยาประมาณ หก กิโลเมตรค่ะแล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลพะเยาและศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะก็ขับรถแป๊บเดียวนะคะทุกคนไม่ไกลนะคะจากที่ดินแปลงนี้ไปค่ะอ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปเดินสำรวจบริเวณด้านในของที่ดินกันแล้วนะจ๊ะถ้าใครจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะสังเกตง่ายๆค่ะที่ดินแปลงนี้จะอยู่ถึงก่อนสะพานลอยข้ามไปยังฝั่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพะเยานะคะส่วนหน้าแปลงที่ดินค่ะก็จะมีศาลาตั้งอยู่หนึ่งหลังนะคะทุกคนด้านข้างฝั่งนี้ค่ะก็จะมีโรงจอดรถแล้วก็ร้านค้านะคะสมัยก่อนตอนที่เจ้าของเขายังอยู่นะคะก็เปิดเป็นร้านค้าเล็กๆค่ะแล้วก็มีตัวบ้านนะคะครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะตั้งอยู่ฝั่งนี้นะคะส่วนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะก็ยังมีพื้นที่ดินเหลือนะคะด้านหน้าโล่งๆแบบนี้ละค่ะทุกคนเผื่อว่านะคะใครซื้อไปแล้วนะคะอาจจะชอบบ้านสไตล์นี้นะคะจะไปรีโนเวทก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวแล้วแอดมินมองว่าถ้าใครซื้อไปนะคะบ้านเนี่ยน่าจะต้องรื้อออกนะคะแล้วก็เอาที่ดินไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะคะอย่างบางคนเนี่ยเผื่อใครอยากได้แปลงนี้ค่ะไปทำคอนโดอพาร์ตเมนต์หอพักเปิดร้านทำกิจการค่ะเพราะว่าโซนนี้เดี๋ยวนี้คึกคักมากนะคะทุกคนทั้งคนทำงานนักเรียนนักศึกษานะคะแล้วก็เส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักด้วยค่ะทุกคนเลยจากแปลงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์การก่อสร้างวัสดุการก่อสร้างเวียงพานโฮมนะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเวียงพานโฮมก็เป็นด่านชั่งน้ำหนักจังหวัดพะเยาแล้วค่ะทุกคนแล้วศูนย์ราชการที่ย้ายมาตั้งโซนนี้ก็เยอะมากๆนะคะเผื่อว่าใครมีไอเดียค่ะอยากจะได้แปลงนี้นะคะไปทำประโยชน์อะไรก็มาดูทำเลกันก่อนจ้าทุกคนแล้วนี่เลยนะคะโซนด้านข้างแล้วก็ด้านหลังแปลงที่ดินแปลงนี้เหลือเยอะมากนะคะแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างฝั่งเนี้ยคือเขาถมดินปรับพื้นที่ไปแล้วบางส่วนนะคะตัดหญ้าอะไรเรียบร้อยเลยค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูนะคะโซนด้านหลังกันจ้ะทุกคน แล้วก็ถัดจากที่ดินแปลงนี้ไปนะ ทุกคนก็ยังมีโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะจ๊ะ หลายๆโครงการเลยนะคะ ที่มาขึ้นกันอยู่โซนนี้นะคะ เพราะว่าจากบ้านหลังนี้ไปอะค่ะ ทุกคนมันก็จะมี Global House เนาะ ซึ่งมีคนทำงานอยู่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีพนักงานอยู่เยอะด้วยนะคะ คนก็หาหอพักบางคนก็ซื้อบ้านอยู่ค่ะ แล้วหลังนี้ไปศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาก็ไม่ไกลด้วยค่ะ ก็จะมีคนทำงานนะคะ ศาลคนทำงานศูนย์ราชการกรมบังคับคดีสำนักงานอัยการอีกเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ฉะนั้นนะคะ แปลงนี้เนี่ยถ้าใครจะทำเป็นหอพักก็ได้นะคะทุกคน แล้วแปลงนี้นะคะวันนี้นะคะราคาเปิดขายค่ะทุกคนก็จะเปิดอยู่ที่ ห้าล้านหกแสนบาทนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายในวันโอนก็คนละครึ่งค่ะ ใครสนใจนะคะ แปลงนี้ทำเลดีๆพื้นที่สวยๆนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้เลย ส่วนถ้าใครจะมาดูที่ดินนะคะ ก็สามารถนัดแอดมินก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ เจ็ดสี่แปด นะคะ ห้าสามสามเจ็ด สำรองอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์แปดแปด สองหกศูนย์ สี่ศูนย์ห้าเก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าห้า หกเก้าศูนย์ เก้าสามห้าหก โซนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นโซนด้านหลังที่ดินแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ฝั่งโน้นที่ทุกคนเห็นอยู่ไกลๆนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรที่แอดมินพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่อนาคตนะคะ ทุกคนจะเจริญแน่นอนขนาดตอนนี้นะคะ ก็เจริญแล้วนะคะ ศูนย์ราชการหลายๆที่ก็ย้ายมาตั้งโซนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าโซนในตัวเมืองมันขยายไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะต้องขยายมาโซนนี้นะคะ ส่วนร้านค้าร้านขายค่ะ ก็จะขยายมาโซนนี้เหมือนกันนะคะ ใครอยากได้ไปทำหอพักสวยๆนะ รีบจัดกันได้เลยจ้ะทุกคนที่แปลงนี้ฝั่งตรงข้ามศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพะเยาจ้า